สวัสดีค่ะ วันนี้โบไหมไทยจะพาทุกท่านไปดูงาน ก็คือเป็นเขาเรียกว่าบุฟเฟ่โต๊ะอาหารช้างเนาะแต่ว่าเขาจะมีการเดินขบวนช้างตั้งจากตั้งแต่สถานีรถไฟเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็จะไปที่ลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ซึ่งจะผ่านถนนธนสารนะ ตอนนี้แอดก็เอารถมาจอดที่ศาลากลางโอ้ไม่ใช่ <laughs> ที่หน้าว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็จะเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ ไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ไปไปไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเมืองสุรินทร์ก็จะเป็นลักษณะนี้ละค่ะ ก็เนาะเป็นการเที่ยวเมืองสุรินทร์ไปในพร้อมเนาะ เมืองสุรินทร์นี้ก็เป็นเมืองขนาดเล็กนะคะที่เอ่อ ก็อยู่ทางอีสานใต้ และที่สำคัญคือในทุกปีของวันของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะมีงานยิ่งใหญ่ก็คืองานช้างประจำปีนี่แหละมหัศจรรย์งานช้างแล้วก็จะ ในวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ ของเทศมหัศจรรย์งานช้างแฟร์เนี่ยก็จะมีการแสดงของช้าง ซึ่งช้างเนี่ยส่วนมากนะคะส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ที่ อำเภอท่าตูมตำ อำเภอท่าตูมเนาะตำบลกระโพนะคะเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้าง ซึ่งจะมีสองหน่วยงานที่ดูแลช้างหลักๆอยู่ที่นั่นเลยนะคะ ก็ช้างจังหวัดสุรินทร์นี่ก็จะอยู่ กระจัดกระจายนะจริงๆแล้วคนเลี้ยงช้างไม่ว่าจะเป็นอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะที่แอดรู้เนาะที่พลายเอกสิทธิ์นะคะที่เขาได้ช้างงามตำแหน่งชนะเลิศประจำปีนี้ไปก็เขาเป็นคนขวาวศรีนครินทร์เนาะแอดเขาดูไลฟ์สดถึงรู้เนาะแล้วก็จะมีอำเภอชุมพลบุรีนะคะ แล้วก็ที่รู้จักกันนี้ก็คืออำเภอท่าตูมนั่นเองนะคะ ก็ เดินไป ดูวิวไปด้วย แล้วก็มารู้จักเมืองสุรินทร์เดี๋ยวข้ามถนนก่อนค่ะเอาเป็นว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เราตามหาช้างนะคะ ก็อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือถนนธนสารที่ช้างจะเดินมา เขาก็จะมีการเตรียมน้ำนี่ค่ะ ไว้ให้สำหรับช้าง เพราะว่าช้างเนี่ย จะ อารมณ์หงุดหงิดนะคะ ถ้าเขาร้อนนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นเขาก็จะมีการเตรียมน้ำแล้วค่ะ นี่ไม่ใช่เล่นสงกรานต์นะคะ เตรียมน้ำไว้ให้ช้างค่ะ ก็น่าจะเป็นของวัดกลางค่ะ ก็วัดกลางก็เป็นสถานที่น่าสนใจนะคะ ทุกคน นี่ น่ามาเที่ยวมากเลยนะคะ วัดกลาง นี่ค่ะ นี่เป็นไงคะ เออวันนี้เรามาตามหาช้างแล้วก็รู้จักเมืองสุรินทร์ไปพร้อมนะคะ วัดกลางนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์ซื้อของฝากนะ นี่โอท็อปกุนเชียงห้าดาวค่ะ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ แล้วก็เดินไป เดินตรงไปเนี่ย เราก็จะเจอวงเวียนน้ำพุค่ะ ซึ่งวงเวียนน้ำพุปีนี้แหละค่ะ เขาก็จะมีไฮไลท์ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะมีการจัด ให้ถ่ายภาพตรงวงเวียนน้ำพุนะคะ แล้วพอเดินไปสุดนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของขบวนช้างที่จะเดินในวันนี้นะคะ ก็ตามหาช้างรู้จักเมืองสุรินทร์ไปพร้อม เป็นไงคะเมืองสุรินทร์นี่ขนาดเทศกาลนะคะเงียบมากเลยนะคะ ถ้าภาษาเขมรก็จะพูดว่าสงัดจะนับนะไม่เอาบองโอน <laughs> แยกไฟแดง แยกไฟแดงข้างหน้าที่เป็นไฟเขียวน่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเจอตลาดเทศบาลสุรินทร์ แล้วก็ตรงติดกันเลยก็จะเป็นตลาดสดค่ะ มีที่น่าไป ลองก็คือขนมครก เอ่อ คุณยายเพ็ญศรีค่ะ ขายมา ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ กว่า ห้าสิบ ปีนะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวไปฝั่งขวานะ ใครที่อยากมาจดทะเบียนสมรส <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้ ก็คือเป็นเทศบาลสำนักงานเทศบาลสุรินทร์นะคะ อ๋อ ถ้าเดินไปตรงนี้นี่จะเป็นวัดบูรพารามนะคะ วันนี้พาท่องเที่ยวเลยตามหาช้างแล้วก็รู้จักเมืองสุรินทร์นะ <laughs> เป็นการบังคับให้แอดเดินนะคะ <laughs> ทำไมต้องไปจอดรถที่ หน้าที่ว่าการอำเภอ แล้วทำไมต้องเดินไกล แอดไม่หมายที่จะเดินไกลนะคะ แต่ขอให้รถเราจอดแล้วมันมีความปลอดภัย แล้วก็ที่ตรงนั้นน่ะ เวลาเสร็จงานเราก็จะได้ออกมาเอารถแล้วก็ กลับบ้านได้สะดวก ใครคิดถึงสุรินทร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ก็วิดีโอจะงงๆนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า <laughs> เออเราเราถ่ายเยอะจนเราจำไม่ได้แล้วเราก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ถ้าใครมีโทรศัพท์อีกเครื่องก็บริจาคแอดได้ค่ะ <laughs> เพราะอันนี้จะเป็นแบบว่าต้องใช้ส่วนตัวด้วยก็เลยจะเห็นว่าแอดไม่ได้ไลฟ์สดอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ดีนะคะ การไม่ได้ไลฟ์สดก็ เพราะเราไลฟ์ไปเราก็ไม่มีคนดู <laughs> ก็เลยดีว่าเออเราก็มีเวลาไปทำอะไรที่เรามีภาระเยอะแยะที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือ สำคัญเราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมีแรงไปดูแลคนอื่น สวัสดีค่ะ ออกกำลังกาย <laughs> คนสุรินทร์เดินออกกำลังกายไปซื้อกับข้าวที่ตลาดสดแล้วก็กลับบ้านค่ะ นี่ค่ะก็มาถึงแล้วก็คือวงเวียนน้ำพุนั่นเองของเมืองสุรินทร์นะคะ นี่ตรงนี้แหละค่ะนี่ได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าเที่ยวเมืองสุรินทร์ไปกับแอดด้วย แต่ก่อนข้ามถนนนะคุณจะต้องดูรถให้ดีๆด้วยนะคะมันจะระวุ่นระเวียนะคะมันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะบางคนก็เออไม่ยอมให้รถในวงเวียนไปก่อนนะคะกติกาคือต้องให้รถในวงเวียนไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีนี่ที่ทุกคนตามหาก็คือโรงแรมนี่แหละค่ะนี่ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โรงแรมธนชัยค่ะ แอดพามา หาของ แบบว่า ขลังแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะข้ามไปที่สถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วยังไม่เห็นช้างสักตัวเลยนะคะ เออ โอ้ยสักเชือกเลยนะคะ ต้องใช้สรรพนามให้ถูกด้วยนะคะ พูดผิดก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านช้างนะ แต่อยากทำวิดีโอเกี่ยวกับช้างค่ะทุกคน เพราะว่า เราเป็นคนเมืองช้างนะคะ อย่างน้อยเราก็ดีใจที่ถึงช่องเราไม่ดัง แต่ความภูมิใจมันมีนะคะ ที่ว่าอย่างน้อยเกิดมาชาติหนึ่งอะทำอะไรเพื่อบ้านเกิดตัวเองบ้างตามความสามารถและก็ไม่เดือดร้อนตัวเราค่ะ เดี๋ยวข้ามไปนะคะ มีร้านนี้นะคะที่เป็นร้านดังของเมืองสุรินทร์นะ มีมานานแล้ว แต่จำชื่อไม่ได้อะ ต้องไปดูป้ายเอาค่ะ เนี่ยก็คืออยู่ตรงวงเวียนน้ำพุเลยนี่นะคะ นี่เป็นร้านเก่าเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ คือแอดจำชื่อไม่ได้เนาะ ชื่ออะไรเนาะ ทิพรสค่ะ ร้านทิพรสค่ะ นี่นะคะ นี่ต้องแวะนะคะ ทุกคนถ้ามาสุรินทร์ เจ็ดนาฬิกาแอดก็มาถึงสถานที่ก็คือจุดเริ่มต้นของกระบวนช้างวันนี้แล้วนะคะ แอดยังไม่เจอช้างสักตัวเลยนะคะ เออ นี่นะคะ <laughs> แอดเจอแต่ช้างรูปปั้นค่ะ ทุกคน <laughs> ขำกับแอดหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย ขำตัวเอง เออ นะคะ อันนี้ เออ แล้วก็ <laughs> น่าจะมีงานงิ้วต่อนะ มีการตีเส้นก่อนแล้วนะ งานงิ้วรู้สึกว่า เออ จะรู้สึกกระฉับกระเฉงนะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ นี่ที่แบบว่าคนเขาแบบ คุณ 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 คนที่เคยอยู่สุรินทร์นะ <laughs> คุณพี่เท่าหัวงูนะคะ ก็แนะนำร้านตรงนู้นนะ ชื่อร้านอะไรแอดจำไม่ได้เนาะ เออ น่ะ ดังมากนะ ดังมากนู่นน่ะ ตรงนู้นแล้วค่ะ เออ ไม่รู้ว่าต้องให้เขามาบอกคอมเมนต์นะคะ ก็นี่ค่ะ หาช้างยังไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าช้างเชือกไหนจะเป็นเชือกแรกที่มาถึงจุดเริ่มต้น แล้วแอดก็จะจบวิดีโอ มีประโยชน์นะคะ แอดก็ช่วยแนะนำนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกที่เขามาเมืองสุรินทร์เพื่อมาดู Elephant Show เลยค่ะ เราคนสุรินทร์นี่ภูมิใจมาก อ๋อไม่ค่ะ thank you so much ค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำก่อน นี่นะคะ แอดเจอช้างสามเชือกแล้วค่ะ <laughs> แอดเจอช้างสามเชือกแล้วค่ะ ทุกคน
ถ่ายเยอะๆเนาะ
อืมค่ะ เจอแล้วนะคะสำหรับช้างกรุ๊ปแรกนะ แต่ว่าช้างเชือกแรกที่มาจะใส่ชุดสีเหลืองนะคะ ก็แอดก็เจอนักท่องเที่ยวเยอะมากเนี่ยนะคะ ก็คนโปแลนด์ค่ะ แอดก็แนะนำ เขา นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ แอดก็ หวังว่าตามหาช้างของแอดก็คงจะมีคนชอบนะ ได้ชมเมืองสุรินทร์ไปพร้อมนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ได้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าว่าแอดจะพาไปดูอะไร เกี่ยวกับช้าง